สวัสดีครับอ่าวันนี้ เฮียชื่อกับน้องมาให้อาหารช้างกันเป็นแตงกวาครับ โอเค เฮียชื่อให้ช้าง เอาเลยเอาเลยเอาเลยน้องให้ช้างหน่อย อ่า เออให้อาหารช้าง น้องจุ้ยดูกลัวมากเลยเฮียจุ้ยให้อาหารช้างหน่อยเฮียจุ้ยให้อาหารช้างหน่อย เย้ งวงยาวงวงยาวงวงยาว ช้างกินอ้ำเลย โอเค ก็ตะตะเข่งอันนี้ประมาณ มีแตงกวาประมาณหกเจ็ดลูกครับโดยประมาณคร่าวๆผมยังไม่เห็นแน่ชัดห้าสิบบาทครับมาสนับสนุนช่วยเหลือทางช้างกันนะครับที่จังหวัดอยุธยา โอเคโอเคงั้นเราพวกเราไปก่อนครับคลิปนี้ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเย่เย่เย่